สวัสดีค่ะบิวนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบริษัทของเรา บริษัทของเราชื่อบริษัทหนึ่งกรกฎาจำกัดนะคะ บริษัทของเราดำเนินธุรกิจให้บริการด้านการก่อสร้างแบบครบวงจร ด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศแต่ละแผนกกันนะคะ เราเริ่มที่ฝ่ายจัดซื้อกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลุงนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อค่ะ
ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
อ่าสก็หลักๆแล้วก็จะดูแลภาพรวมในส่วนของฝ่ายจัดซื้อนะคะ
ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำงานที่นี่ก็ดีค่ะ เป็นกันเองค่ะอ่าทุกคนก็แบบ
Wow.
อยู่เหมือนครอบครัวเนาะ <laughs> ที่นี่ก็มีกิจกรรมให้เอ่อเล่นเยอะแยะเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจักจั่นนะคะ เป็นจัดซื้อค่ะ
อ่า ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรอยู่บ้างคะ
เออตอนนี้ทำประสานงานจัดจ้างผู้รับเหมาแล้วก็หาวัสดุตาม พี อาร์ ค่ะ แล้วก็ หา ซัพพลายเออร์ให้ได้ราคาที่ดีที่สุดค่ะ
แล้วทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็บรรยากาศโอเคนะคะ แล้วก็ชิลๆค่ะ สบายๆนี่ไม่ได้กดดัน ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทูค่ะ เป็นจัดซื้อค่ะ
ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรอยู่บ้างคะ
เอ่อตอนนี้ที่หลักๆก็จะเป็นพวกสรรหาเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่จะเข้าใช้งานค่ะ
อ่าทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อบอุ่นนะคะ เป็นครอบครัว
และเรายังเหลือน้องจัดซื้ออีกหนึ่งคนนะคะ บอกเลยว่าคนนี้สวยที่สุดในนี้ค่ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ กันนะคะ อยู่แผนกจัดซื้อค่ะ
ได้ข่าวว่าสวยที่สุดในนี้ใช่ไหมคะ
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะเรื่องความสวยมันยืนหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ตอนนี้น้องการทำหน้าที่อะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้กันก็รวบรวมใบ พี อาร์ ต่างๆนะคะ ของแต่ละแผนกแล้วก็แต่ละไซต์ที่การดูแลอยู่เพื่อหาคู่ผลิตหรือคู่ค้าที่ให้ราคาและคุณภาพที่ดีที่สุด แล้วก็เพื่อจะขอเสนอทาง เอ็ม ดี แล้วก็จัดส่งสินค้าให้กับไซต์ต่างๆ ที่การดูแลอยู่ค่ะ
ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศทำงานที่นี่คือดีมาก แล้วก็พี่ๆ หรือว่าน้องๆที่อยู่ในแผนกก็คือให้เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะดูแลการให้คำถามหรือว่าคำตอบที่การต้องการก็จะมีคำตอบให้ตลอด
แผนกต่อไปเป็นแผนกฝ่ายบุคคลนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตองธิดาจารุเสนีนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าใบตองค่ะ อยู่ตำแหน่งฝ่ายบุคคลนะคะ หน้าที่ของฝ่ายบุคคลนะคะ ก็จะเป็นการอ่ารวบรวมรายชื่อพนักงานทั้งหมดของบริษัทนะคะ แล้วก็จะมีการจัดสรรบุคลากรนะคะ เช็ควันหยุดเวลาต่างๆของพนักงานค่ะ แล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมให้กับพนักงานด้วยค่ะ
ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ทำงานที่นี่นะคะก็จะชิลๆนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมให้กับพนักงานได้เข้าร่วมในช่วงเวลาทำงาน แล้วก็จะมีพวกขนมหรือว่าอาหารเช้านะคะ เป็นสวัสดิการให้กับพนักงานด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะร่วมงานกับบริษัทเรานะคะ สามารถสมัครเข้ามาได้ที่ลิงก์ช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ
และนี่ก็คือห้องฝ่ายวิศวกร สถาปนิก และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประมาณราคาค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อรณชัยเทวบุตรนะครับชื่อเล่นชื่อโอมเป็นสถาปนิกนะครับ
ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็หลักๆก็จะเป็นหน้าที่ของการออกแบบนะครับแล้วก็เขียนแบบ
ทำงานที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ happy ดีครับมีความสุขดีมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานนะฮะ ทุกคนก็ มีความเป็นมืออาชีพเป็นอย่างมากทั้งน้องๆและก็พี่ๆทุกคนนะครับสามารถ รวมงานแล้วก็ทำงานทุกสิ่งไปด้วยกันด้วยดีทั้งหมด
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมนนะคะ ทำงานตำแหน่งสถาปนิกค่ะ
ตอนนี้หนูทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
อ่างานในตำแหน่งของทาง scope งานก็คืองาน Design and Building ค่ะ แล้วก็จะเป็นงานของการทำแบบ Presentation ให้ลูกค้าค่ะ
ทำงานที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีมากค่ะ การทำงานกับพี่ๆที่มีประสบการณ์ก็ช่วยเพิ่มการความรู้ให้หนูเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยค่ะ
พี่ไอนะคะทำตำแหน่งหัวหน้าสำนักงาน งานของพี่ก็ส่วนใหญ่ก็ดูแลภาพรวมของสำนักงานทั่วไป ความเป็นอยู่ของลูกน้องของพนักงานทุกคน แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือการเงิน การเงินก็เป็นภาพรวมก็คือการเงินทุกอย่างของบริษัท แล้วก็เงินเดือนลูกน้อง ค่าใช้จ่ายทั่วไป ในรายวันรายเดือน ประมาณนี้ค่ะงานที่
ทำงานที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ทำงานที่นี่ก็สบายๆนะคะ ทำงานเหมือนอยู่บ้าน ทำบรรยากาศทุกอย่างให้ ลูกน้องรู้สึกรีแลกซ์ ผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขกับการทำงาน
เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องทานอาหารของบริษัทเรานะคะ บริษัทของเรายังมีสวัสดิการต่างๆ มากมายทั้งอาหารเช้าให้กับพนักงานทุกคน รวมไปถึงกิจกรรมพาพนักงานไปร่วมออกกำลังกายในช่วงเย็นของวันพุธและวันเสาร์ค่ะ